ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับและผู้ติดตามทุกท่านเลยนะครับ ที่ติดตามช่องศรเทพหวยแม่นๆนะครับก่อนอื่นคนที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดรูปกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับที่ เราจะนำข้อมูลนะครับและแนวทางดีๆมาให้ท่านได้รับชมกันนะครับครับเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ครับก็อยากให้ท่านถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนเลยนะครับครับอันนี้ก็เป็นช่องทางอีกช่องทางนึงครับของแอดนะครับก็เป็นกลุ่ม Facebook นะครับกลุ่มส่วนตัวนะครับ ครับก็เข้ามาได้เลยนะครับก็ค้นหาพิมพ์คำว่าอาจารย์ปรีชาอาจารย์ศรเทพหวยแม่นนะครับ ครับก็ รับนะครับก็รับอยู่นะครับก็เข้าฟรีนะครับกลุ่มนี้นะครับเข้าฟรีนะครับถึงจะเป็นกลุ่มส่วนตัวนะครับ ครับก็ มาดูของท่านแรกกันเลยดีกว่านะครับ ครับท่านแรกนะครับก็เป็นของแอดดุยนะครับแอดดุยพระไลนะครับ ครับก็ให้เลขงวดที่ผ่านมานะครับให้91นะครับ ก็ออกข้างบนนะครับอันนี้ให้ล่างนะครับ91ก็ออกข้างบนนะครับ ครับ91นะครับ ครับถ้าให้90 91นะครับแต่ข้างล่างออก92ครับอันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับก็ได้นำเสนอท่านได้รับชมกันไปแล้วนะครับของงวดที่ผ่านมานะครับ ก็ให้ เร็วนะครับก็แอดดูให้เร็วทุกงวดนะครับ ครับก็มาดูของงวดนี้กันนะครับงวดประจำวันที่1 16 สิงหาคมนะครับ ก็ให้เลขในตารางมาครับมี9มี7มี5มี8นะครับ2ตัวที่ให้มาก็มี58 59 79 89และเลขรองก็มี57 78นะครับ แจ้งว่าวิ่ง5นะครับ ครับ เอามาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของผ่าเลข VIP นะครับ ครับก็งวดที่ผ่านมานะครับก็ให้เลขล่างมานะครับ29นะครับ29ก็ออก92นะครับ แต่ก็ ยังให้แถม19มาด้วยนะครับ19ก็ออกข้างบนนะครับ91นะครับ ครับอันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับก็ลงไว้ให้อยู่นะครับของงวดที่ผ่านมา ครับก็มาดูของงวดนี้กันนะครับงวดประจำวันที่12นะครับขอโทษครับ16นะครับ สิงหาคมนะครับก็ให้เลขมานะครับบนนะครับเด่น5กับ8 2ตัวบนนะครับที่ให้มาก็มี52 54 58 59 83 84 85 89นะครับ แจ้งว่าหลักร้อยนะครับมี2มี6มี7ครับก็มาดูของเลขล่างกันนะครับเลขล่างนะครับก็ให้เลขมานะครับ เด่น 5 กับ 7 นะครับ เด่น 5 กับ 7 ครับ 2 ตัวที่ให้มาก็มี 52 54 56 59 72 74 76 79 นะครับ ครับนี่ก็ให้จริงถูกจริงนะครับ ลงไว้ให้อยู่นะครับ ครับก็มาต่อกันเลยนะครับ ก็เป็นของฉลากออกวันอาทิตย์นะครับ ก็หวยงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคมนะครับ ก็ออกวันอาทิตย์นะครับ ก็เลขที่ให้มานะครับ กลุ่มเด่นนะครับ ก็มี 05 06 14 24 25 34 44 46 47 55 57 58 64 65 68 85 91 94 95 และ 98 นะครับ กลุ่มตัวกันนะครับก็มี 06 18 19 48 51 54 59 75 86 89 นะครับ ก็หาตัวเด่นนะครับ แล้วก็หาตัวเลขตัดนะครับว่า และเลขชน ครับ อันนี้ก็เข้าบ่อยนะครับ เข้าบ่อยอยู่นะครับ ครับก็มาต่อกันเลยนะครับ ก็เป็นของเสือตกถังพลัง เงินดีมีโชคนะครับก็งวด16 สิงหาคมนะครับ ก็ให้เลขเด่น 4 กับ 2 รอง 2 เด่น 4 รอง 2 2มาดู2 3 ตัวกันนะครับ 3 ตัวที่ให้มาก็มี 921 823 024 125 341 542 643 745 นะครับ 2 ตัวนะครับที่ให้มาก็มี 2 1 2 3 2 4 2 5 2 9 4 1 4 2 4 3 4 5 4 9 นะครับ ครับแล้วก็แจ้งว่าระวังเบอร์นะครับ 22 กับ 44 ครับมาต่อกันที่ฉบับนี้กันเลยนะครับ ฉบับนี้ก็ให้เลขมานะครับ เด่นนะครับ เด่น 1 รอง 9 กับ 5 3 ตัวที่ให้มาก็มี 0 3 4 1 8 6 2 0 3 3 4 7 4 1 8 5 3 7 6 1 4 แล้วก็ 730 นะครับ ครับและ 2 ตัวนะครับที่ให้มาก็มี 1 2 1 3 1 5 1 6 1 9 9 2 9 3 9 5 9 7 9 8 5 0 5 3 5 5 5 6 5 8 นะครับ ครับก็มาต่อกันที่ปากธงชัยเลยครับปากธงชัย ก็ให้เลขมานะครับ อันนี้บนนะครับบน เลขเด่นนะครับ เด่น มี 1 กับ 6 นะครับ วิ่ง 1 2 ตัวที่ให้มานะครับ 2 ตัวบนก็มี 6 0 6 3 6 4 6 7 6 8 6 9 13 14 15 16 18 19 นะครับ ครับแล้วก็ชุด 3 ตัวนะครับก็มี 618 714 260 867 ครับแล้วก็ชุดเดียวนะครับตัวเน้นนะครับ618นะครับ618ครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของเลขชุดนี้เลยนะครับ ครับก็ให้เลขมานะครับงวดประจำที่16สิงหาคมนะครับ ครับก็เด่น4รอง1ชุด2ตัวก็มี4 3 4 2 4 8 4 5 4 7 4 6 1 3 1 2 1 8 1 5 1 7 1 6ชุด3ตัวนะครับก็มี1 4 3 1 4 2 1 4 8 1 4 5 1 1 3 1 1 2 1 1 8 1 1 5แจ้งว่าระวังเบอร์นะครับ44กับ11นะครับ ครับก็มาต่อกันที่เจ้าพ่อปากแดงเลยนะครับก็ให้เลขมานะครับชุดนี้นะครับ เด่น6รอง3ครับ ก็เด่นสุดก็6นะครับ แล้วก็3ตัวที่ให้มาก็มี3 6 1 2ตัวก็มี6 1 6 4 6 7 6 9 3 2 3 5 3 6 3 8 3ตัวเลขที่ให้มาก็มี3 6 1 0 6 4 2 6 7 1 6 9 8 3 2 1 3 5 2 3 6 5 3 8นะครับ ครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของ ฉบับนี้กันเลยนะครับก็ให้เลขมันครับเด่น5นะครับ เด่น5รอง1ครับก็เลขนะครับที่ให้มานะครับก็ มี1 3 1 4 1 5 1 9 4 1 4 3 4 5 4 9 5 1 5 3 5 4 5 9แล้วก็91 93 94 95นะครับ ครับแล้วก็เลข3ตัวที่ให้มาก็มี8 1 3 6 1 4 9 1 5 4 1 9 3 5 1 0 5 3 7 5 4 2 5 9นะครับ ครับก็มาต่อกันที่แอดบังดำนะครับบังดำก็พระสิงหนาถนะครับ สิงหนาถนะครับ ครับก็งวดที่ผ่านมาก็ให้มานะครับ91นะครับ ครับก็ออกนะครับข้างบนนะครับ391นะครับอันนี้ก็เข้ามา3งวดติดแล้วนะครับ ครับก็พอหวยออกก็ แอดบังก็เขาก็ให้มาเลยนะครับ ครับก็นี่ก็ให้จริงถูกจริงนะครับก็นำเสนอท่านได้รับชมกันไปแล้วนะครับเข้ามา3งวดติดแล้วครับ ครับก็มาดูของงวดนี้กันนะครับงวดประจำที่1สิงหาคมนะครับ ครับก็ให้เลขมานะครับ ก็มีนะครับ32 34 37 39แจ้งว่าเด่นมากนะครับ97 98นะครับ ครับแล้ว ก็ ให้จริงถูกจริงนะครับก็ลงไว้ให้อยู่นะครับของแอดบังดำนะครับพระสิงห์นาถนะครับ ครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของปฏิทินลุงโชคดีนะครับ ครับก็ งวดที่ผ่านมานะครับ1สิงหาคมก็ให้เข้ามานะครับ92นะครับ92ก็ออกข้างล่างตรงๆเลยนะครับ92นะครับอันนี้ก็งวดก่อนหน้านั้นก็หลุดไปงวดเดียวนะครับก่อนหน้านั้นก็เข้ามา2งวดติดเหมือนกันนะครับ ครับก็ มาดูของงวดนี้กันนะครับงวดประจำที่16สิงหาคมนะครับก็ให้เลขมานะครับเด่น2รอง3ครับ เลขที่ให้มาก็มี21 26 27 31 36 37นะครับ ครับอันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับก็นำเสนอท่านได้รับชมกันไปแล้วครับของงวดที่ผ่านมานะครับ ครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของแอดยายแลนะครับแอดยายแล ก็ให้เลข3ตัวมานะครับก็เข้านะครับ319นะครับก็ออก391นะครับ ครับก็ยัง คลิปแรกเลยนะครับที่ให้ไปนะครับ ครับก็ยังบอกเลยครับ3ตัวไม่เคยเข้าเลยนะครับก็ ไม่รู้งวดนี้จะเข้าหรือเปล่าก็งวดนี้ก็เข้า3ตัวเลยนะครับ3ตัว ครับแล้วก็ยังให้2ตัวมาด้วยนะครับก็เข้านะครับให้19นะครับก็ออกข้างบนนะครับ91และให้29นะครับก็ออกข้างล่างนะครับ92นะครับออกตัวกลับนะครับเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับของแอดใหญ่แลนะครับ ครับก็มาดูของงวดนี้กันนะครับงวดประจำวันที่16นะครับสิงหาคมนะครับ ครับก็ให้เลขมานะครับเด่น3กับ4 3ตัวนะครับที่ให้มาก็มี4 3 1 2 8 3 8 6 3 6 3 4 9 4 1 7 4 6 3 8 4 6 1 8นะครับ ครับก็มาดูเลข2ตัวนะครับ2ตัวของยายแลนะครับก็ให้เลขมานะครับเด่น3กับ4นะครับ ครับก็2ตัวที่ให้มาก็มี3 1 8 3 6 3 3 4 4 1 4 6 8 4 1 8 8 6 9 4นะครับ ครับก็อันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับก็ได้นำเสนอท่านได้รับชมกันไปแล้วนะครับ ครับของงวดที่ผ่านมานะครับแล้วก็ตามให้ทุกงวดเลยนะครับก่อนหน้านั้นก็เข้าอยู่นะครับเข้ามา ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับแล้วงวดประจำวันที่16 กรกฎาคมนะครับก็หลุดนะครับก็งวดประจำวันที่1สิงหาคมก็เข้ามาทั้งบนทั้งล่างอีกนะครับของแอดใหญ่แลนะครับ ครับก็ อันนี้ก็เป็นเลขบัญชีนะครับของแอดเองนะครับครับก็เพื่อจะสนับสนุนช่องนะครับก็นำใจก็ยิ่งให้ก็ยิ่งได้นะครับ ครับก็ จะได้มีกำลังใจนะครับหาข้อมูลและแนวทางดีๆมาให้ท่านได้รับชมกันนะครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับทุกอาจารย์ทุกแนวทางนะครับที่มอบข้อมูลดีๆนะครับมาให้ทางช่องศรเทพหวยแม่นๆนะครับ ครับ ก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ